สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ฟีเจอร์ขโมยน้ำกลับมาอีกแล้วเอ้ย ไม่ใช่ มันคือโบนัสนะครับ คอนเซปต์นี่คล้ายกันมากเลยครับ แตกต่างกันตรงไหน แตกต่างกันตรงที่เพื่อนของเรานะครับ ที่เราไปได้น้ำมา ห้า หยดนั้น น้ำของเพื่อนเราจะยังอยู่ครบนะครับ ไม่หายไปไหนเลย ส่วนตัวเราเองนั้นก็ได้มา ห้า หยดนะครับ และวันหนึ่งก็สามารถรับโบนัสจากเพื่อนของเราได้สูงสุดถึง สิบ คน คนละ ห้า หยดรวมนะครับ สูงสุดได้มาถึง ห้าสิบ หยด ส่วนจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ ผมจะเข้ามาที่ปุ่มนะครับ ชวนเพื่อนรดน้ำ พอเข้ามาด้านในมันก็จะขึ้นลิสต์รายชื่อเพื่อนของเรานะครับ ที่เรารดน้ำด้วยกัน คอนเซปต์มันจะเหมือนกับตอนขโมยน้ำเลยครับ สำหรับน้ำเพื่อนคนไหนนะครับ ที่มันเต็มถังแล้วมันจะมีข้อความขึ้นมาบอกว่า รับน้ำฟรีนะครับ ที่ฟาร์มของเพื่อน เราก็กดเข้าไปตรงนั้นละครับ มันก็จะมีถังพิเศษขึ้นมา พอเรากดที่ถังนะครับ เราก็จะได้โบนัสมา ห้า หยด ส่วนน้ำของเพื่อนเราเท่าเดิมนะครับ ห้าสิบ หยดไม่หายไปไหนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ผมได้รับโบนัสจากเพื่อนมา ห้า หยดนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ถังของเพื่อนหน่อยครับ สังเกตไหมครับ ยังอยู่ ห้าสิบ หยดเหมือนเดิมนะครับ น้ำไม่ได้หายไปไหน ในหนึ่งวันนะครับ เราไม่สามารถที่จะรับโบนัสซ้ำจากเพื่อนคนเดิมได้นะครับ ถ้าเราได้โบนัสไปแล้วก็จะไม่มีสิทธิ์ในวันนั้นนะครับ ต้องรอวันถัดไป จากตัวอย่างนะครับ ผมลองกดดูมันจะขึ้นข้อความแจ้งว่าคุณได้รับโบนัสจากเพื่อนของคุณแล้ว ส่วนเพื่อนคนไหนนะครับ ที่เรายังไม่ได้รับโบนัสนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเวลาเคาน์ดาวน์นับถอยหลังไปว่า เวลาเท่านี้ก็คือเป็นเวลาที่น้ำจะเต็มถังนะครับ ถ้าน้ำเต็มถังเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเราจะได้รับโบนัสจากเพื่อน แต่ถ้าเกิดก่อนเวลานั้นนะครับ เพื่อนของเรามารดน้ำไปแล้ว มันก็จะหายไปนะครับ เวลามันจะเริ่มเคาน์ดาวน์ใหม่ จนกว่าน้ำจะเต็มถังนั่นเอง ในหนึ่งวันนะครับ เราสามารถรับโบนัสจากเพื่อนของเราได้สูงสุดถึง สิบ คน ก็คือซ้ำคนไม่ได้นะครับ หนึ่งคนรับโบนัสได้หนึ่งครั้ง คนละ ห้า หยดนะครับ ดังนั้นรวมแล้วทั้งหมดก็คือ ห้าสิบ หยด ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มีดราม่า <laughs> เหมือนที่ผ่านมานะครับ เรื่องของการขโมยน้ำ เพราะว่าน้ำของเพื่อนเรานั้นก็ยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิม ส่วนวันนี้เองก็มีของรางวัลใหม่ๆนะครับ มาให้ปลูกกันเยอะเลย น่าสนใจทั้งนั้น แถมได้น้ำเพิ่มอีกตั้ง ห้าสิบ หยด ก็ช่วยๆกันนะครับ ช่วยๆกันรด แล้วก็จะได้เก็บของรางวัลกันเร็วๆ วันนี้ลาไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม